มาแล้วมาแล้วโอ้ มาหอดจอดถึงแล้วมีใครอยู่ไหมน้อ โอ้บรรยากาศ รอบค่ำ ใช่ละ
ฮะ
เอามาแม่
เอ๊ะ แม่อยู่บ่ล่ะ
<laughs> คุณแม่รอเลยดิ
ครับด้วย
เอาแม่พ่อล่ะ
นี่แหละ
ยังเข้าประตูพุ่นวะ
เขาต้องบุญแล้ว
ใช่ละ
บุญเด้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาได้หลายทางแล้ว
เอา
ฮะ
เอาพุ่น แสดงว่าเท้า
<laughs> คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
บองปลาแดกไว้ทาต้มไข่ไว้ทาจะว่าอยากนอน
หึ มี <laughs> โอ้ยข้าคุยงานอยู่ส่วนสีแล้วคุณแม่ประทานอภัยหลายๆครับ
ทำเลยรับนอนหมดแล้ว
อืม
อืม
ได้ยังล่ะเมนู
เบิ่งตัว
เอาก็เมนูก็ว่าอยาก
โอ้
อันนี้กล้วยกล้วย
หยังสัตว์
โอ้มีหอดเมนูผู้ลังคน อันนี้ <laughs>
<laughs> อย่าว่า
เมนูผู้ลังคนไหม
อย่าเอาอย่าว่าหอดเพิ่นเด้อมื้ออื่นสิสอนอย่าว่าหอด
ใช่ล่ะ อืม โอ้นี่บ่แนวอาหารเมนูต้อนรับอัน เมนูวันเกิดลูกชาย เออ
มีซ้ำนี่ล่ะแนวมักเนาะ
ปาด
คือว่ามักต้มไข่กับบองปลาแดก
นี่ละนี่ละ
อันนี้
อื
อันนี้ต้องเป็นแบบอาหารชั้นเลิศเลยเด้นี่คิดว่า
ม แม่ยังก็เฮ็ดเป็น
ว่าก็สุดยอดเลยเด้อ
อันนั้นมกมก
มกบ่ธรรมดานะ
หมกหยังครับนี่
มกใบย่อ
มกใบยอ
โอ้
มกใบยอ
เอ้า คือรัดเป็นจิ้มเป็นจิ้มดีแท้นี่ไปเด้อ
เอาก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะสมัยเก่าเนาะผู้เฒ่าสมัยเก่าก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
ใช่ล่ะ โอ้ยผักไหม
เฮ็ดเฮ็ดขายเราเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
โอ้
เด้แนวเจ้ามักไหม
เอ้าก็นี่ล่ะครับนี่แนวคิดต่อนี่สิมากินโดยตรงเลยเนี่ย
คือว่าบ่ทันได้กินจักเทื่อซั้น
ในรอบ โอ้สิบ่ครึ่งปีแล้ววะ
แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดโดนคือว่าล่ะว่าบ่ได้บอง
กลายครึ่งปีแล้วเด้ครับ
นั่นเด้ตลาด
ปีนึงได้กินบ่เกินเที่ยหรือสองเที่ยนี่
ปลาร้ามันสองปีแล้วแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดจักเที่ยบ่ได้บองจักเที่ย
มันสุดยอดแล้วเด้
เนี่ย
มื้อนี้ก็เลยคิดว่าผู้ใหญ่บ้านว่าอยากกินบองก็เลยเอามาบองซั่นนี่
ปาด โอ้คือจัดให้ลูกชายคักแต่ว่า
เปิดกุอย่างดีพุ่นล่ะ
เปิดกูสองปี
เออ
ในรอบสองปี
ใช่ล่ะเอาแม่พ่อมาแม่
เปิดกุ
ในรอบสองปีเป็นของขวัญวันเกิดให้เขาวันที่
ใช่ล่ะเร็วๆได้ย่าเร็วๆนี่ โอ
ข้อยเฮ็ดแล้วข้อยก็บ่ายสอง้ปั้นพุ่นแหล้ว
นั่นแหละ
บ่ายแล้ว
สวยงาม
นี่ดินี่ดิ
เช็ด
เลยของ
มาแม่
ก่อนดิ
ขวัญวันเกิด
เออได้ของ
แม่เช็ดก่อนเป็นเป็นไดมันได้แม่ไปเด้
ว้าย
ขอบคุณค่ะคุณย่าขอบคุณ
ข้อยบ่ายแล้วข้อยบ่าย
เออ
ค่ะ
สองปั้นเลย
อุตส่าห์บ่กินข้าวแลงนี่ครับมื้อนี้
ป๊าด
อืม
ตั้งใจสิมานี่
อยู่นี่ของขวัญวันที่ที่อยากกิน
โอ้ย
กินแล้วก็ห่อเอาตัว แล้วก็ห่อเอาติ
โอ้ยห่อแท้
ใส่กระปุก
ห่อใส่กระปุกกระปิกจ้ะ
ไปเข้าตู้เย็นไว้
เออ
อืมมามานั่งนั่งนั่ง
สองพันปีผมจะเอาไป
คุณย่า
แม่ยัง
สักกระปุกหนึงพุ่นแล้ว
เปิดผ้าอบบ่
เออเอาผู้ละกระปุกกระปุกข่อยบ่อึด
อันนี้ผ้าอบบ่นี่ เอา
พระอบดิจะพอเปิดดิเสียออกเสียออกมาดิ
เอาเปิด เอา เอาคือมื่นแต่บ่ได้กินหรอก
ฮะ
เปิดผ้าอบปุ๊บนางโมละ
โอ้ย
แก้ขางมันเด้อ
บ่ได้กิน
พบนางโมลาใคร
โอ้ย
มันมึนมันมึน
อยู่พบเสียออกยังบ่ได้ดิครับ
มันบ่คืออันนั้นเลย
เขาตื่นกันเบิดเดี๋ยวถ้าพบเสียออกอื้อโอ้ย้
โอ
โอ
เขาเขา
ยเขา
้ข้าว
โอ้เพิ่นเตรียมเขาไว้อันลูกไส้พุ่นเพิ่นบ่กินข้าวเหนียว
เตรียมไว้ทั้งทั้งข้าวสวยทั้งข้าวเหนียว
เห็น
อ่า
อันนี้ของผม อันนี้ของไฟนี่
เด้ นี่
ดื้อดื้อดื้อ
ข้าวเหนียว
โอ
ดื้อ
กินให้มันเบิด้เขาก็ได้มันเหนียวสมซื่อนี่เห็นมัน
ยเต็มกล่องนี่ เอาเอาเอาเจ้าเจ้า
อุ่น บ้าน
อันนี้หมกยังกัน
บ้านมาหลายโพด
เจ้าว่างเจ้าว่างอันนี้หมกหมกใบย่อ
หมกอะไร
บอกใบย่อแล้วมันจะบอกว่าอีหยังอยู่ข้างใน
ใส่หยังบ่นี่ใส่หยังครับ
ก็ใส่อันใบย้อนล่ะ
โอ้ยก็หูอยู่ <laughs> แต่ว่า
เคยออกแล้วมันจังสิรู้จักว่าอีหยัง
โอ
เออ
อ๋อ
้เอามาเปิดเบิ่งดูเอาเอานี่ยายถ้วยยายซ้ำก่อนบ่เอาว่างก่อนเอา
ปลา
เอาว่างก่อน
ถ้วยใหญ่
เออยายออกตัวให้ผู้คำว่ายายนี่หมายถึงว่าเว้า
บองปลาแดกต้มไข่
เว้าแบบว่าว่างนะ ว่างให้ให้สำหรับให้ ผู้ที่กินนำกัน
คิดฮอด คุณพ่นดิ ทำไม
เมนูเด็ด
เออโอ้ยอันนั้นมันของประธานดอกนั่น ประธานบุงก่อนของประธานบุง
<laughs> โอ้ ประธานบุญ
บ่เห็นหน้าแล้ว
เออ
ไป
ประธาน
ฮอดมื้อ
มื้อนี้
ไพบูลย์
ก็สิมาอีกซะมื้ออื่น
มีมื้อ มีมื้อเมื่อวานกับมื้อนี้ท่านได้เห็น
อืม
เขาออกบานที่เช้า
ประธานบุง
เอาเลขาไปทางไหนครับมื้อนี้
กำ
เลขาไปทางไหนเลขาเดี๋ยวก็มา
นายก
นายกอ่ะ
โอ้
ตั้งหลักดินายกอ่ะ
นายกก็จะมานายกแนวใด
มามานั่งใส่เจ้านั่งพี่ก็ได้มา
นั่งบุญแล้วเจ้าก็นั่ง
นายกแนวใดดอก
มา
กับแก
นายกก็ได้
พ่อนั่งใส่มา มานั่งพี่พอทูนั่งหันบ่ซั่น
ได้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 เดี๋ยวดังผมก็เดี๋ยว
มา
นั่งทาง
ปาด
โทรศัพท์
นี้ก็ได้
เอาเปิดให้เบิ่งแหน่เผาอบยัง
มีได้บ่
เปิดพระอบ
เออสิลองก่อน อืมเป็นตาแซ่บ โอ้ย
ต้มไข่บอกว่าให้ต้ม
อดบ่ได้ เอาออกอะมา
อันต้มไข่ยางกอกเด้อว่าซั่น
แม่นบ่ อันนี้ย่างยัง
แปดนาทีพะนะมันมันนี่มันบ่สุกบัดนี้แล้วไปต้มอีกว่าซั่น
ได้เด้ล่ะ อืมเอาบีดู เอาบายดูปาด
เลขาดิแม่
เออเลขาข่อย
เราเราบ่รู้จักสิบ่ตั้ง
ปาด
บ่เรากาบ่เป็น
บ่
เนี่ยข้าวเหนียวครับ
ต้มแบบไหนอ่ะต้มยางกอกแบบไหน
อืม
พะนะ
ครับ
โอ้เอาคือหมกปลาซิวแท้
ไม่
เอาเปิดเปิดเปิด
เปิดพระอบ
โอ้ หมกเห็ดตัวนี้ แม่นบ่ เอาเดี๋ยวเห็นหุงบ่ล่ะแม่ <laughs> คือข่อยเจีย
มันติด
โอ้
ว้าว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 
อืมเอาแม่นหมกหยังอ่ะ
เอา
พีดู
อืม
โอ้ยน้ำลายแตกเลย
กินบ่เบิดก็ห่อเอาโลดเทิง
เอานี่ล่ะ
เอา
หมกเทิง
อัน
นี่ล่ะ
ปลาแดกบอง
เคลียร์เคลียร์ออกนี่หมายถึงว่า
นี่ล่ะเอานี่เลย
เอาแคะออกไหม คุยเลยบ่
คุยเลยเห็นเด้
โอ้เอาหมกหน่อไม้ตัวนี้
เด้
โอ
บอกพวก้ใบยอเนาะ
อ
หน่อไม้ใส่ใบยือ
ใบย่อเนาะเจ้าเจ้าเฮาว่าอยากกินใบย่อเนาะข่อยก็หมกใบย่อใส่ตัว
มเบิ่งนี่ ใส่ โอ้ยเบิ่งนี่ ปาดพี่น้องเบิ่ง
มันแคบมันดิ
จัดให้เลย
โอ้ยอืม
ปาด
อืม
ไว้
ปาดได้กินแล้วพี่น้อง
ปอกแต่มื้อเช้านี่ก็แช่ตู้ไว้อยากกันบ้านใส่ปากเลย
กินอยู่
อืม
ยังกระเสียบมันดิ
ก็ปลาเด็กบอกว่านใส่ปากเลย
อืม อืมแซ่บ
ตกแล้วก็ให้แม่ยายกุลถ้วยหนึ่งเท่า อันเท่าแตนถ้วยหนึ่งบัดนี้ก็เลยเหลือไปหั่นเหลืออยู่หั่นสามหมก
เอ้า
นี่เราเดี๋ยวเราแบ่งใส่นี่
มื้ออื่น มื้ออื่นไปแต่เช้าก็สิอุ่นก็สิก็สิไปไปนึ่งใส่หวด
แม่ ถ้วยน้อยวันนี้มีบ่ล่ะเนาะ
โอ้แซ่บดีครับเนาะ
วันนี้มันใหญ่พุ่นเนาะ
เข้ากันเลย เดี๋ยว
เอาเอาสิบ่เขาแบ่งใส่จานเขาเลย
อีหยัง
แบ่งตักใส่จาน
ตักใส่จานเลยบอก
จานไผจานมันแหมหมายถึงว่า
อะไร ก็ตักใส่ถ้วยเล็กนั่นไง
มันใหญ่หมดเล็กดิ
หมายถึงว่าเราเอา
อันนี้เล็กแล้วบ่ได้แม่
เราแบ่งออกมา
เอออันนี้แหละ
เขาแบ่งออกมาจำเลยแหมหมายถึงว่า
ก็ตักใส่ถ้วยเล็ก
เอามาลอง
นี่
ก็นั่นแหละถ้วยเล็กอะเวลา
นี่
มามามา
เรากินเราก็ตักใส่ถ้วยเล็กเลย
นี่นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนี่ไง
นะมันใหญ่เลย
บาดบ่ได้กินนี่
เออ
ไม่
หรอก
พ่อก็กินข้าวข้าวสวยใช่ไหมพ่อก็ตัก
โอเคโอเค
หลายปีแล้ว
ใส่จานข้าวสวยเลยใช่
อืม
ว่ามันหลายปีหลายเดือน
เวลามันจังบ่เหลือจ้ะบ่เหลือจ้ะ
เบิ่ง พี่น้องครับบองปลาแดก
มันจังบ่เป็นเงียนกินตักใส่ถ้วยน้อยแล้วมันบ่เป็นเงียนกิน
เนี่ยจังมันเนี่ย นี่แล้วก็
อืมบ่ผ่านเลยเห็นไหม
เอาข้าวสวยไหมนะ พี่น้อง
อ๋อ
สุดยอด
นายกเขาไม่เข้าใจว่าไข่ยางมะมะตูมเป็นแบบไหนวะติ
นี่ไง
อืม
ไทย ไทยสกลเลย
เอาคุณแม่บ่กินบ่
เอาก็ได้มาข่อยเครียดแล้วข่อยก็หิวข้าวก็บองปลาแดก
นั่นจานจิ้มจำเลยติ
บองแล้วแล้วข่อยก็บ่ายสองปั่นสามปั่นข่อยก็แล้วตัว
อื ม โอ้แซ่บเลย
ข่อยบ่กินฮอดต้มไข่บัดนี้ข่อย
จำได้ไหม
กินปลาแดก
อันนี้ จำได้หมักข้าวเสร็จ นี่ผัก อืม อันนี้อร่อยนะอ่ะ
อันนี้อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
บองปลาแดกต้มไข่
อืม แซ่บหลาย โอ้ยห่อเลยห่อ
อืมห่อโลด
ห่อเลย
แล้วก็ห่อใส่กระปุก
โอ้บ่ผิดหวังเลย
ปลาแดกปลาแดกปลาแดกก็เอาสิเอาให้ผู้ละกระปุก
ชมครับ
ย่าเปิดแอร์ห้องมาเหรอ
เอาไปไว้เอาไปไว้แต่สี่
หืม
บ่ทันได้
อืม โอ้ พอดีแม่ครัวเอา ออมมาส่ง
ก็เอินอุป่ามาดีครับ
อืม โน่ยังไปอ่ะ
ก็เออก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับ
มามากำลังแซ่บเอ้ยไปหน่อยมา
ไปเบิร์ดไป
บ่ไอ้เก็บร้านแล้ว
โอ้แซ่บอีหลี
เก็บร้านแล้วเขาว่า
สุดยอดเลย
บอกสิว่านาอยู่มาเด้อมา
นี่ละ
โอ้ไม่พูดไม่จาเนาะคนนี้เนาะกินอย่างเดียวเนาะ
มาแล้ว เอาน้องขุนน้องขุน
เนาะคุณ เอ้า
บ่กินบ่
เออบอยอิ่มมาแล้วดูพุง
แซ่บบักขนาดเลย
ดูพุงเลย
นี่
กินกันทั้งวัน
พอดีเจ้ามาพอดีเลยนี่
ครับผม
นี่กำลังเดี๋ยวนี้เจ้าเบิ้งรถเบิดไก่พ่อเครื่องถ้วยแล้ว
เออ
เดี๋ยวนี้เบิ้งน่ะนี่อยากฮู้บ่
นะอยากหู้เนาะอยากรู้จักจะโดดอะไรเนี่ย
อยากฮู้บ่ เมนูที่ผู้ใหญ่บ้านอยากกินที่สุดสำหรับเมนูที่คุณแม่ทำให้กินตลอด
อ่า อ่า
ตลอดตั้งแต่ใส่คำว่าตั้งแต่ เราเฮ็ด ตั้งแต่เกิดมาก็ได้
ครับผม
นี่แหละ เมนู
อืม
<laughs> เอาอยากรู้ว่า
ฝีมือไม่ ฝีมือไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
แม่น
เออ
นี่
ไม่อย่างไรบ้าง
จะเฉลยนี่ปะหน่อยมา
ต้มปลาบึกต้มยำปลาบึกบ่
เอาอันนี้ก็เคยกินอยู่แต่ว่าบ่ค่อยกิน
หมกอันนี้มีหมกอันนี้บ่
โดนๆเอาหมกอันนี้ก็บ่ค่อยได้กิน
เขาเรียกหมกใบยอ
หมกปลายอใส่อะไร
อม นี่
เอาก็จะมาใส่ใบยอเนาะ
หมกใส่ใบยอหมกหน่อ
หมก
เออ
ไม้ใส่ใบยอ
หมกทำไมเอ้า
ถามไปอีกแล้วได้บาท
เมื่อเช้าลุงตู่คือเก็บใบตองมาให้มันคือเป็นใบยอได้เลย
ก็ยังว่าหมกใส่ใบยอ
ใหญ่ไหม
กลายพันธุ์บ่
เออกลายพันธุ์ได้เลย
ไก่พันไก่พัน
ใบตองมันมีแล้วใบตองเสีย
บ้า เมื่อเช้าเก็บใบตองมา
เนี่ย
บ้า
ไม่หน่อยได้เมื่อเช้า
บ้าใบตองอันนี้ตู้เย็นเลย
เอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวฝากเนี่ยฝากเนี่ย
หรือจะเป็นต้มไข่นี่บ่
ฝากฝากฝาก เออหมอ
ไข่กรอบนะไข่กรอบนะ
นะ เดี๋ยวเฉลยแล้ว
เอา
ไม่อย่างแล้วเอา
เนี่ย
เฉลยเฉลยเฉลย
บังเลยไปเลย
เอาอยากฟังอยากฟัง
มาเลยมา
เอา
นี่เฉลยเมนูที่ผู้ใหญ่บ้าน อยากกินที่สุด
โทรศัพท์
ที่
นะ
ไหนอยู่
ที่ปิดลุงตู่ไว้ใช่ไหมอืมเอา
ไหนโทรศัพท์อะไร
ที่ปิดลุงตู่ไว้มาตั้งนานแล้วก็
มามื้อใดก็มีแต่ถามมามื้อใดก็มีแต่ถามอยู่
มีแต่ว่า
อยากรู้ไหม
ลุงตู่ก็ได้
คุณแม่ มีแต่ว่าคุณแม่อยากกันให้เฮ็ดให้กินให้กินปี
นี่
นี่สอนเขา
นึงเฮ็ดปีนึงเฮ็ดทีนึงนะครับเพิ่นว่าครับ
นี่มันสะอ่อนแม่นบ่
มาก่อนมาก่อน
ลุงตู่ก็ยังงงมันหยังซุปเท่ากับบ่แม่นลาบปลากับบ่แม่นว่ะ
ขอซ้อนขอซ้อนนี่เบิ่งเอา
สุกเท่า
นี่วิธีกิน
สุกเท่า
อืม
ลุงตู่
ครับผม
เนี่ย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 
อ่า
เป็นอาหารที่
อืม
อร่อยอร่อยสำหรับผู้ใหญ่บ้านที่คุณแม่ทำให้กินแล้วติดใจ
ครับผม
อยากรู้ไหม นี่ครับเมนูนี้ครับ
เบิ่งพี่น้องครับ
ปั๊บ
นิ่งเลยเนี่ย
นี่
เมนูอิหยังกันครับเบิ่งเบิ่งปลา
บ่แม่นซอยจุบ่แม่นลาบงัวเด้ครับ
เบิ่งปั้นเข่าพี่น้องครับเบิ่งปั้นเข่าปั้นเข่าปั้นเข่า
โอ้ยมาคุยโอ้ยมาคุยหลายเป็นตะนวด มาคุยหลายเป็นตะ
ปล
แม่
นวด
า
แม่ข่อยงงเลย
เอาละพี่น้องปั้นเข่าครับพี่น้องครับ
เบิ่งรสชาติเลยไหม
เบิ่งครับน้ำลายไหล
นี่แหละเมนูที่ต้องการที่อยากกินที่สุด
หอมห่วยห่วย
เอา
หอมห่วยห่วย
เมนูปลาร้าบอง
ปลา
สูตรคุณแม่สุภาพ
เอา
นะครับบอกเลยแซ่บ
บ่เหม็นเด้
อืม
ปลาแดกข่อยเฮ็ดสองปีแล้ว
เบิ่งเนี่ย ฟัง เราใส่วัตถุดิบที่
อืม
ไม่เหมือนใคร
ข่อยเฮ็ดสองปีแล้วเด้
แล้วก็แกจะตำเครื่องได้อร่อย
ปีที่สอง
อืม
อันนี้มันจะมีสูตรอันนี้สูตรนี้ดีนะ
ไม่คาวค่ะ
เอาลอง
ไม่คาวแล้วก็ไม่เหม็นค่ะ
เอา
เอาเมนูพิสดารพยาบาลชอบครับพี่น้องครับเบิ้งเบิ้ง
ป้าหนูชอบ
เอาเฮิบโอ้ยปั้นเข่าก็แม่นน้อยครับพี่น้องครับ
โอ้
ตบท้ายตบท้ายฮึบ
คือเก่าปะ
อืม
แต่ว่าใส่
ถึกใจในรอบหลายปีครับพี่น้องครับปีนึงได้กินเทื่อนึงครับพี่น้องครับ
ใส่ใส่บักขามเปลือกนิดนึงเนี่ยใส่บักขามเปียกนิดนึง
มันคือเมนู
อืม
ลาบปลาร้า
อืม
กับผักไส้เนี่ยเข้ากันแซ่บ
บองพี่น้องครับจวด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 คร
หลับปะละ
อืมัคนไหนบ้าง
บ
เออผักไส้หรอ
อืมไม่จับเลย
ผักไส้แล้วก็ผักอัน
ของมากครับ
อันอันสั้นดอกอันสั้น
โอ้ย โอ้ยลืม ลืมลืมหมุนแม่โอ้ยอุตส่าห์ยื้อแม่หมุนแม่
นี่
เอา
โอ้ยยื้อเอาอยากอายคนได้มันอยากอายคน
ลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว
โอ้
ไหม
ระบบบุญยื้อเอาติโอ้ยดอก
อุตส่าห์ มา
เอาก็ได้แม่คือมากินสิคือมีแต่นั่งยิ้มนั่งหัวสิ
เอาข่อยกับใบแล้วแม่
บ่
ข่อยใบเบิดสามปั้นหรอ
เอาก็อย่าแสบแต่
เบิดสามปั้นนี่หลี
วะ
อืม
บ่จักจะบ่เติมไป
เพราะว่าข่อยตำตำตำแล้วบัดนี้มันหอมห่วยห่วยข่อยก็เลยอยากกินเขา
เติมไปจากรอบนะครับเนี่ย
มัน
โอ้แสบดี
มันเตะดังหวนหวนข่อยก็อยากกินเขา
ไม่ใช่สู้หารอบครับ
เนี่ย
ข่อยก็ใบเลยแล้ว
ผงนัว โอ้ยขย้อนหน่อยไหม
ขยอขยออู้ยเป็นพี่น้องครับเป็นตาแซ่บครับครับ
อืม บ่ได้กินอ่างเลยแสบดี
อันอันนี้คันหน่วยน้อยๆนี่กินหน่วยละคำนี่พอดีพอดี
คุณน้าผู้หญิงว่าปากว่าแซ่บครับนี่ครับกินอย่างเดียวเลยครับ
อืม
ติดใจแล้วครับ
ได้บักซ้ำซ้ำนี้แล้วแม่เนาะ
นี่
หน่วยละคำนี่พอดีเลยแซ่บ
โอ้เข้ากันเลยเดี๋ยว
กระบอกกระแดก
อีกก้อนอีกก้อน มาคือคือแสบจัง
สมมติว่าปีนี้ได้กินแล้วครับเพราะว่าปีนึงได้กินเท่านึงนะครับ
นี่สมอยาก
ปีนึงได้กินครั้งหนึ่ง
มันบ่เข้มเลยแบบมันนัวหวานนิดนึงอ่ะติดหวานน้อยเดียวแล้วก็แบบเข้มข้น
อัน
ครับผม
ใส่น้ำตาลด้วยเพราะว่าเราต้องตัดเค็มไง
อร่อยมาก
ปลาร้าตัวนี้ก็เฮ็ดเองนะครับปลาร้าเฮ็ดเองนะครับ
มามา
น้ำลายไหลไป
อืม เอาไหมเอาหัวลังคนน้ำลายไหลวัว
นี่ดิตักมาแล้วดิแม่
ปลาร้า ปลาร้าตัวนี้คุณนายแม่เฮ็ดเองก็ได้นี่แล้วก็
นี่ก็ อืม
เฮ็ดปลาร้าเองแล้วก็บองปลาร้าเองครับนี่
โอ้แซ่บหลาย
เปิดกุ๊ก
โอ้ยสิให้ข่อยบองขายข่อยบ่เฮ็ดดอกเด้อมันเฮ็ดยาก
บ่เฮ็ดแข่งปลาร้าปากแดงบ่
อืม อืม
ปลาร้าปากแดงเด้
มันเฮ็ดยากบองปลาแดก
มันบ่ยากหรอกแม่ถ้าถ้าเฮ็ดแล้วมูลค่ามันสมกับที่เฮ็ดยากอะได้อยู่
มันเฮ็ดยากก็ป่น เออ
คุณนายแม่ให้คนอื่นเฮ็ดตัวก็บอกสูตรตัวเฮ็ดจังซี่เด้อก็บอกสูตรลับตัว
อืม
อืม
บ่มีไผรู้จักเลย
แม่นผู้อื่นเฮ็ดก็สิบ่คือข่อยล่ะ
อืม
ขนาดลุงตู่ก็ยังบ่รู้จักสูตรลับเรานะครับขนาดเป็นผู้ช่วยเลย
แม่นผู้อื่นเฮ็ดก็สิบ่คือสูตรของข่อยเฮ็ดเด้
โอ้ย
เออแม่นแม่น
อืม
อีหลี ไปดูที่ตลาดเห็นไหมน่ะที่เขาทำขาย
น้องกันนีน่าน้องไอต้าไม่มาบ่
มาน้องอยู่ในเอ่อสำนักงานน้องนางหลับ
อืมน้องนีโน่น่ะกินข้าวแล้ว
นางหลับ
กินกับข้าวสวยก็อร่อย
อ่า
มันก็ถือกันครับแต่ งวดนี้แม่แซ่บเนาะ
พูดอ่ะตักอีกแล้วตักอีกแล้วตักอีกแล้ว
เฮ้ยบ่นี่ บ่งั้นนี่ก็ฮู้เลยตักบักหลายซ้อนเลย โอ้แซ่บกว่าทุกงวดครับ
เออจวด
เดี๋ยวขอนี่ขอขออนุญาต
ว่ามันเป็นน้ำปลาแดกด้วย
อันนี้ก่อน
เออ
มันเป็นน้ำปลาแดกอันนี้มันเป็นปลาแดกปลาขาวซอย
อืม
มีแต่เนื้อล้วนๆเลยบ่มีกลางบ่มีหยัง
ประเดี๋ยวสองปี
โอ้ยอันนี้มันผิดสูตรได้นี่
ปลาแดกสองปี
ฮะ
มันผิดสูตรแล้วนะกินปลาแดกบองข้าวเจ้ามันไม่ใช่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 
เขาต้องให้กินกับข้าวเจ้าครับ
มันไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยต้องต้องบ่ายเลยมันต้องบ่ายข้าวเหนียวดิ
จริงแล้วเป็นน้ำพริก
อืมแซ่บ
อืม
เดี๋ยวนี้คนหนึ่งคนหนึ่ง
ผู้หนึ่งกินข้าวเจ้า
เอาได้แล้วเด้อวันนี้นี่ละเมนูเปิดเผยแล้ว
อืม
โอเคแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเมนู
อืมเปิดเผยแล้วโอเคเลย
เมนูที่ผู้บ้านมาคือโอเคแล้วครับรู้จักแล้วครับอันนี้
อืม แซ่บครับ
เราใส่เห็ดเพาะ
นอนรับแล้วล่ะเจ้า
เราใส่เห็ดเพาะหมดเลย
เออ
อืมเออมีหอนเห็ดเพาะ
อืมอืม
แกงหน่อไม้มีเห็ดพอได้อืม
อืมแม่นี่เหรอ
หมกหมก
อืม
แม่นครับนี่
อืม
อืม
เห็ดเพาะเห็ดเพาะอืม
พิสดาร จวด อืมครับ
อืมมาละ
นี่ห่อนี้แกะไปในห่อนี้นี่นี่ เดี๋ยวเอาไว้มันเสียเดี๋ยวแกะแล้วกินเห็ดเพาะข้างในมันมีมันมีเห็ดเพาะได้
อ่า แกะแล้วกินไม่หมด
กินเห็ดเพาะข้างในเห็นไหม
ยังไม่แบ่งกัน
อืม
อืม
หมอ อืม
เมนูพิสดารเนี่ยอันนี้นะเมื่อเช้าเนี่ยแกงอุนะ อุหน่อไม้ใส่ไก่
อืม
ใส่หม้อ
อืม
ต้องเอากระปุกเล็กไปกินก่อน
จะเอามาใส่อันนี้อีก
ทำไม
นี่ อันนี้คือคือแบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้ผู้ละกระปุกผู้
แม ว
คนละกระปุกอ่ะ
ละกระปุก
อืม
ไม่ใช่คุณเอาไปแล้วกระปุกนึงไม่แต่เอาไปกระปุกนึงเดี๋ยวจะให้วิทูลอีกหนึ่งกระปุก
เอา ของขวัญวันเกิดครับพี่น้องครับ
กับผู้ใหญ่บ้านสองกระปุก
คุณนายแม่
เนาะ
โอ้ต้องเฮ็ดคลิปเฮ้อ
เอาไปสีกสีกสีก
เดี๋ยวสิลงคลิปบ้าน คุณนายแม่เอาของขวัญวันเกิดให้ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
มันเป็นแล้วเด้นี่สองปีแล้วเด้นี่
เอ้ย
เบิ่งพี่น้องครับ
มันอย่างนอก
สองปีไม่ธรรมดา
กับปลาแดกอันนี้แหละนี่ที่บองอ่ะ ตัวนี้แหละที่บอง
เอายกให้มอบให้ปานนี้
เออเอาลองดูดิ
เอา
คุณนายแม่เอาของขวัญวันเกิดให้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดคืออย่างนี้ครับดิ
โอ้พี่น้องครับ
โอ้จวดดี
โอ้เบื้องหลัง
บ่มีแม่บ่มียังไงเด้อแม่บ่มียังไงเด้อครับ
แซ่บอีหลีว่ะ
คือปลาแดก
โอ้ยปวดแล้ว
ปลาแดกเปิดกุครับพี่น้องครับ
เปิดถุงว่าง
เราพันปี
เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดนะครับเด้อครับจวดๆครับพี่น้องครับ
อืม
เขาระบบหมุนนี่ลุกกระดกตูดเลยเดี๋ยวเมื่อกี้
โอเคแล้วครับโอเค จวดจวด
อันนี้เพิ่งจะได้เจ็ดไปเจ็ดนาที
พอแล้วพอแล้ว โอเค เอาอิ่มแล้วกะสิแซวหนีเด้อคุณแม่ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทั้งกินทั้งห่อพร้อม
บ่ได้นี้ธรรมดาเด้ได้พูดละปุกสองปุก
<laughs> ของฝาก ของขวัญวันเกิด <laughs> แซ่บหลายนะครับเอาฟันดีครับคุณแม่
รุ่นจะกินไหม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับแม่ครับ เอาบอมันมันมันปิดมันที่ตัวนี้
ครับ
ติดอยู่เดี๋ยวไปนอน
ไปแล้วครับไปแล้วครับได้แล้วเนาะของฝากบัดนี้
โชคดีโชคดี
<laughs> ขอบคุณครับ
เด็กเขา